กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ 45 วินาที ในการตอบคำไขปริศนา 3 คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ 5,000 บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง 3 คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท
พี่น้องคู่นี้จะได้เงินแสนหรือเปล่าไม่รู้นะครับขึ้นอยู่คุณสองคนนะครับ
ทางรายการก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไปนะครับจะให้คุณทั้งสองคนเนี่ยได้ชมคำปริศนาเงินแสนกันก่อนเลยพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมนี่คือคำปริศนาเงินแสนของคุณเชิญครับ
พร้อมค่ะ
ผมว่าไม่ยาวมากนะ
เริ่มจากการผ่านด่านแรกก่อนนะครับ45 วินาทีนะฮะกับการไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมด3คำนะฮะ3คำนี้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้แน่นอนและคำละ 5,000 บาทครับ
เริ่มกันที่คำแรกดีกว่านะครับคำนี้มูลค่า 5,000 บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
ปรึกษากันได้นะครับพูดออกเสียงได้
ทางอะไรนะอกออก
อา
ริม
อากาศ
อากาศจากทางหู
อากาศ อากาศ
อากาศไม่ใช่อากาศอก
อากาศ ติด
อากาศ
ดิน
อากาศ
อากาศผิด
กดแล้วครับ
กดแล้วนะครับตอบว่า
อาการผิด อาการผิด ทาง ไม่ได้อ่ะ
กดทำไมเนี่ย
โทษที
หมดเวลาครับ
กดทำไมเนี่ย
ถือว่าคำนี้ตอบไม่ได้นะครับไม่เป็นไร คุณจะมีอีก2คำนะครับกับเวลา 22 วินาที คำนี้ มีมูลค่า 5,000 บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่2ครับ อักษรมาครับ
เกิดจากอา
กดแล้วครับ
กดแล้วนะครับตอบว่า
เกิดจากอากาศร้อน
เกิดจากอากาศร้อน
เกิดจากอากาศร้อนนะครับมาดูกันว่าทั้งสองท่านสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ต้องฝนตกเป็นอะไรสักอย่างที่
เอาละครับได้ไปนะฮะ1คำตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ 5,000 บาท
ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับเพราะว่าคำสุดท้ายของทั้งสองท่านนะฮะเหลือเพียงแค่6วินาทีเท่านั้นนะครับ
6 วินาทีนี้ปล่อยเวลาหมดได้ครับและคุณมีโอกาสในการตอบนะครับใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ขอให้โชคดีครับคำนี้ก็มีมูลค่า 5,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
ต้องตอบแล้วครับ
ต้อน ต้อน อะไรวะ
หมดเวลาครับ
ถือว่าคำนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่คุณมีอยู่คือตัวอักษรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ
คุณลิลลี่คุณหลุยครับ
ต้องการต้องการ
คุณมีเพียงคำเดียวที่สามารถไขได้นั่นคือคำว่าเกิดจากอากาศร้อน
ตอนนี้เรามีเวลาสักเล็กน้อยนะครับให้คู่พี่น้องได้ปรึกษากันครับว่า ทุกสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้มันสามารถรวมและเชื่อมเป็นคำปริศนาเงินแสนได้เป็นคำว่าอะไรบ้าง เชิญครับ
อากาศผิด
อากาศผิด
ทาง
อากาศผิด
เกิดจากเราเอาคลิกข้างบนไปหรือคลิกข้างล่าง
อากาศผิด
ตี จ้อง อะไรคือจากอะไรก่อนวะ
อันล่างอะคือต้องการเว้ย
อะไร ต้องการ
ต้องการ
หมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้
อากาศร้อน
ในมือแน่นอนมีอยู่ 5,000 บาทนะครับแต่คุณยังมีโอกาสเปลี่ยนเงิน 5,000 บาทนี้ให้เป็น 100,000 บาทครับ
ย้ำนะครับว่าคุณมีเวลาในการตอบคำปริศนาเงินแสนครับภายในเวลา 20 วินาทีถ้ามีสัญญาณไฟขึ้นหรือเวลาหมดถือว่าเกมจบทันทีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปล่าเงินแสนกันครับผมขอ 20 วินาที ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้น1ตัว คุณตอบได้1คำเรามีอักษรตัวช่วย1ตัวอักษรครับ และ 20 วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณ2คน เชิญครับ
วัน
ตอบมาก่อนนะครับพูดมาก่อนครับ
วัน
วิกฤตการณ์ โอ้ย
มัวมัว มืด
มีคำที่คุณพูดอยู่ครับ
หน้ามืด
มีครับ
หน้ามืด
หน้ามืดอะไร
หน้ามืด หน้ามืดว่า
หมดเวลาครับ มีคำว่าหน้ามืดแต่ก่อนอื่นครับย้อนกลับไปที่คำแรกกันก่อนนะฮะที่คุณไม่ได้นะครับคำแรกที่คุณตอบไม่ได้คือคำว่า
คำหน้ามาแล้ว คำแรกที่ไม่ได้ก่อน
อาการผิดปกติทางร่างกาย
หน้ามืดวิงเวียนศีรษะ
หน้ามืดวิงเวียนศีรษะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
หน้ามืดวิงเวียนศีรษะเป็นคำ ถูกต้อง
อ่ะย้อนกลับไปดูคำที่3นะครับคือคำว่าต้องการยาดม
อ๋อ
นี่คืออาการของคนที่หน้ามืดวิงเวียนศีรษะจะเป็นอย่างนี้ครับ 1. อาการผิดปกติทางร่างกาย เกิดเพราะอากาศร้อน
ครับ
แล้วเวลาเกิดอาการแบบนี้ครับ หลายคนเนี่ยก็คือต้องการยาดม
คำถามต่อจากนี้คือคุณต้องการยาดมตอนนี้เลยไหมครับ
ยาลมยาดมยาหม่องเอามาให้หมดเลย
เอาละครับสุดท้ายไม่ได้กลับบ้านไปมือเปล่านะครับเพราะว่านำเงินรางวัลจากทางรายการออกไป 5,000 บาทครับ
วันนี้ถือว่าสนุกมากนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่พี่น้องที่ต้องต่อสู้กับคู่พี่น้องอีก2ท่านที่เก่งมากๆจริง
ครับ
วันนี้พูดถึงบรรยากาศที่มาร่วมรายการเราหน่อยครับ
โอ้โหไม่ได้รู้สึกว่าต้องใช้สมองมานานมากแล้ว
ครับ
เสียดายอยู่ใช่ไหมเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวกันใหม่
ใช่ครับ ครับ
เป็นไงครับบรรยากาศตอนที่ดูอยู่ที่บ้านดูในทีวีอะไรเงี้ยแล้วมาเล่นเกมมันต่างกันไหมฮะลิลลี่
มันต่างเหมือนกันนะแล้วแบบช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันลี่ก็พยายามแบบว่าดู YouTube ย้อนๆอะไรเงี้ย3-4 เทปอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
ครับ
เราก็แบบเอ้ยมันก็เหมือนตอบได้นี่แล้วพอมาอยู่จริงๆมันแบบมันมีทั้งยากและง่ายปะปนกันไปอ่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะคุณลิลลี่แล้วก็คุณหลุยนะครับขอบคุณมากคัรับ
คร บขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับอยากสุขแบบนี้ครับเจอกับพวกเราได้ครับทุกวันเสาร์ผ่านทางช่องวันนะครับเวลา บ่ายโมงครึ่ง ครับ
วันนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกับเราใหม่สัปดาห์หน้านะฮะกับอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณเครื่องดื่มเป๊ปซี่ KFC ผลิตภัณฑ์ Rejoice น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลเครื่องดื่มให้พลังงานเรดดี้รถยนต์นิสสันนาวาร่า